สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋า กุ้งรีวิวนะคะ เป็นแคคตัสนะคะ ออกดอกสวยมาก เมมชูแมนนะคะ ต้นนิดเดียว ออกดอกสวยมากนะคะ แล้วก็ออกดอกเก่งด้วยนะคะ นี่คือหัวนิดเดียวเลย ดอกเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะออกดอกประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ แล้วแต่หัวแล้วแต่ความสมบูรณ์นะลูกค้า น่ารักมากเลยอะ แล้วปลูกแบบเยอะๆ หรือว่าปลูกเป็นฟอร์มกอก็สวยนะคะ หัวนิดเดียวนะคะ ออกดอกนี่เดี๋ยวกำลังจะออกดอกตรงนี้เพิ่มแล้วนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เป็นแคคตัสนะคะ ปลูกคลายเหงาลูกค้า นี่ อันนี้กำลังจะออกดอกเพียบ เข้ามาดูสินค้าที่ร้านเราได้นะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ หน้าร้านอยู่ในเมืองใจกลางเมืองพิษณุโลกเลยนะคะ อยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชค่ะลูกค้า เปิดทำการทุกวันนะคะ หากไม่สะดวกมาก็สั่งซื้อ แล้วก็ให้ส่งสิ่งให้ส่งไปถึงบ้านก็ได้ มีบริการเก็บเงินปลายทางหากอยากเข้าไปดูสวนเพาะเลี้ยง หรือว่าปลูกนะคะ ลูกค้าเข้าไปดูได้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านเกษตรสัมพันธ์ ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลูกค้าเราเพาะเลี้ยงในหุบเขานะคะ ต้นจะแบบสมบูรณ์มากเนี่ย หัวแค่นิดเดียวก็คือโตขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ดินหรือว่าหินโรยหน้าปุ๋ยนะคะ ก็สอบสามารถสอบถามเราได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าขอไปก่อนนะคะ หากลูกค้าได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามร้านค้าให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ